โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ร้านอเจ้า แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ออกเลยนะดู สตรอเบอรี่มันยังไม่ออกเลย น่าจะอีกประมาณสักเดือน2 เดือนหรือเปล่าเนี่ย
พอดีช่วงธันวา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจับเดี๋ยวของเขาหล่นนะลูก
เออมันทำเล่นไม่ได้ลูกมัน
ตกของเขานะลูกนะ
ไม่ใช่ของเล่น
เป็นสตรอเบอรี่เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ดอกสตรอเบอรี่
อ๋อเป็นดอกไม้ค่ะ
อ๋อดอกใช่ไหม
เป็นดอกไม้แต่ว่ามันยังไม่ออก
อ๋อถ้าหล่นไปคง
อันนี้ดอกเยอะ
เนาะ
เอาหนูไปนั่งไปนั่งสวนสัตว์
กว่า ดอกดาวกระจาย
ไปนั่ง
ใช่ดอกดาวกระจาย อันนี้ก็สวยงามนะ นี่เป็นร้านสตรอเบอรี่อเจ้า เขาใหญ่ฟาร์ม แต่ตอนนี้ก็เปิดแล้วแหละ แต่ว่า
ยังไม่มีอะไรให้
ยังไม่มีลูกให้ชมเลย มีอะไรเนี่ย มันมีวายหรือเปล่า น่าจะมีบึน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 โอ้ไปเลย
มันมีขนมเหมือนเดน่า
ไปเลยบึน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 
น่าขนมเหมือนเดน่าขาย80 บาท
บึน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 เอาไปซื้อขนมไหมลูก
อ้าว แม่
เอาอีกไหมล่ะ
บึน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 โอเคเนี่ยมันร้องไง
ไม่เอา
อันนี้มาพอนี่มาพอนี่เลย มาพอนี่มาพอนี่เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรขายบ้าง ไปดูซิ
ไปดูสินค้าแล้ว
เฮ้ยระวังระวังแตกของเขานะ แค่เลย
อย่ายกแรงนะ
อย่าเยกเองนะอันนี้คือยีราฟ
ใช่
อันนี้ยีราฟเปล่า
อันนี้ลูกอันนี้พ่อ
โอเคยีราฟพ่อมันร้องไง
เบ๊
โอ
เบ๊เบ๊
เค อันนี้ล่ะ อันนี้ร้องไง
ปิ๊บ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 
ปิ๊บปิ๊บปิ๊ บ จริงเปล่ากาบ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 อันนี้ร้องไง จริงเปล่าอันนี้ล่ะ
ใช่เป็นไดเสาไหม
นี่ล่ะ
ห้อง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 
อันนี้ล่ะ อันนี้อะไรนี่
บัวนะ
วัวโอ้มาเราเดินมานิดหนึ่งมาเดี๋ยวค่อย
เก็บ20 บาท
ฮะ เอาเหรอไปซื้อขนมไปซื้อนั่นไง ไปซื้อไปเดินไปซื้อนั่นดีกว่า
ถ้าชุมชนเขาเก็บ20
มีอะไรอ่ะ
บาท
ฮะ
เก็บ20 บาท
อะไรเนี่ย
ป้าย
อ๋อเหรอ ไม่เราซื้อขนมแทนไง
ไปซื้อค่ะ
ไม่มีอะไรไปดูซิเดี๋ยวหน้าไปดูซิ เผื่อหนูอยากทานขนมอะไรไปดูซิพิเศษ
ทาง
อ๋อเป็นไดฟุกุ
ฮะ
ไปดูที่มีอะไร
ไปดูซิเผื่อหนูอยากได้ ไดฟูกุขนมไดฟูกุไงที่เราซื้อตะกี้
มีสตรอเบอรี่กับแห้ง
สตรอเบอรี่
อันนี้ไม่เปรี้ยวหรอกลูก
ตะกี้เราซื้อตั้งร้อยเท่าไหร่
120
120อันนี้80เองเดี๋ยวน่าซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้เผื่อหิวตอนเช้าไหมล่ะลูก นู่นน่ะให้มาซื้อไว้สักอันหนึ่ง อร่อยไหม
ไม่ไอศครีม
ซื้อไอศครีมเหรอ
ครีมเหรอ
จ้ะ
ข้างในเหรอ
ไป
เอาให้เลย
ซื้อไอศครีมไปอันหนึ่ง โอเค
เอารสไหน
ดอกสตรอเบอรี่มันจะออกลูกช่วงไหนนะฮะ
อ๋อมันออกนะคะแต่ว่ามันออกน้อยแล้วก็ตอนเช้ามีคนเข้าเก็บ
อ๋อ
อ๋อที่ว่าให้เข้าเก็บใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็มีค่ะแต่ว่ามีน้อย
มีน้อยแต่ว่าช่วงเช้าๆมันจะออก
แล้วอย่าเพิ่งจริงใจตั้งก่อน
โอเคเลยนะแสดงว่าถ้าอยากจะเก็บต้องมาช่วงเช้าๆ ก็คือเก็บแล้วก็ซื้อไปด้วยเลย อ๋อโลเท่าไหร่นะฮะ
เป็นขีดค่ะ
อ๋อขีดเท่าไหร่
ขีดละ 60
ขีด60 บาท
ใช่
เออไม่แพงนะ โอ้นี่ไงนี่อะไรอ่ะนี่เป็นกระป๋องแบบเนี้ย
แยม
อ๋อเป็นแยมเออแยมอ่ะลูก
แยมสตรอเบอรี่เรามีแล้ว
ใช่แยมไง
100 บาทเอง
ใช่แยม ป้อยมาเร็ว เดี๋ยวถ้ามาหน้าหนาวน่าจะออกเยอะป่าว่า
อันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
นี่ไงเดี๋ยวป๋าโฆษณาร้านให้นี่เป็น
ไม่ได้สตรอเบอรี่
ไร่อเจ้าเขาใหญ่ฟาร์ม
ถ่าย
เร็วสตรอเบอรี่
ถ่ายด้านหน้า
เออมา เราแวะเข้ามา ชมได้ นี่ สวยงาม นี่ไร่อเจ้า ก
นี่
็
อเจ้า
ถ้าใครสะดวกก็สามารถเข้ามาได้นะลูกเนาะ
ใช่วันนี้เราไปโรงเรียน
ช่วงหน้าหนาวน่าจะออกเยอะป่าวอ่ะ
เราก็เหมือนกัน
นี่ไร่อเจ้า ก็สวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่าชม20 บาท ไม่แพงค่าชมสวน
ฝั่งนู้นมันใหญ่กว่า
อันนี้อาจจะเป็นร้านเล็กหน่อย ใช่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 แต่
สตรอเบอรี่มันยังไม่ออกลูก
ก็สวยงามเหมือนกัน โอ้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 อะไร โอ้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 อะไรแต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่า
มาเก็บให้
ใครอยากเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่ก็คือเข้ามาช่วงเช้าๆ เก็บไปด้วยซื้อไปด้วย
ไปนั่งถ่ายรูปหน้าป้ายอเจ้า
ก็คือเก็บเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่ลูก
นะ ถ่ายข้างหน้า20 บาท
20 บาทแต่ว่าพอเก็บสตรอเบอรี่ได้ก็คือเขาจะขายขีดละ60
นะ
บาท เพราะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะพาลูก
หนึ่งสอง
พาครอบครัวพาสมาชิกในครอบครัวเพื่อนฝูง
แนวนอนหน่อยแนวนอนหน่อย
มาเก็บมาทำกิจกรรมเก็บสตรอเบอรี่ก็ทำได้
แนวนอนหน่อย
นี่ไร่อเจ้า
ย่อลงหน่อย
ก็จะมีร้านดอกมีสวนดอกไม้ด้วยสวยงาม โอ้ท่าอะไรนะ
ยืนตรง
ท่าอะไรลูก
สตรอเบอรี่
นั่นคิงคองเปล่า
สตรอเบอรี่
อ้าวเหรอ
เอออ่ะ ไป
สวยงามมาเร็ว นี่ก็สวยงามเหมือนกัน นี่ก็ไม่แพงนะ20 บาทเองไม่แพง โอเคครับตรงจุดนี้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นดูจุดอื่นกันต่อไป
จ้ะ
นี่ไร่อเจ้าเขาใหญ่ฟาร์มครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ใครสะดวกก็แวะเข้ามาได้เลย
ใช่เดี๋ยวแล้ว ตอนนี้ลูกมันใหญ่
โอเคครับสำหรับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ